ไป
กูขอเสื้อคืน
พี่อย่าร้อง
กูขอเสื้อคืนด้วย
เอาเสื้อขึ้นมา
ถอดเสื้อกูขอเสื้อกูคืน
เอาเสื้อพี่ขึ้นมา
ไปขับออกไป
ไป พี่ผม
ไป ปล่อยมันปล่อยมันเพื่อนขับออกไป
ไป ไป
กูขอเสื้อกูคืน
มึงกลับบ้านมึงไปกูได้เข้าบ้านแล้วแค่นั้นน่ะ
ออกไปจากบ้านกู
แล้วมึงอย่ามาเรียกกูว่าพี่ต่อไป
ไม่ต้องมาอย่าให้กูเห็นหน้าอีก
โดนกูโดนกู
เฮ้ย
อะไรเว้ย
กูไล่มึงออกกันแล้วไม่ใช่เหรอ มึงอะไรอ่ะมึงเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
เจ๊ได้เสียงมั่งดิ
เฮ้ยออกไปออกไป
สึก
อะไร
มึงกลับมาทำไม
กลับมาเก็บคอมเว้ย
มึงก็เก็บดิ
ไม่อ่ะจะเล่นอ่ะ
อย่า อย่า
เล่นก่อนครับขอเล่นก่อนครับ
ออกไปออกไปครับ
พี่ปามยา
ออกไปออกไปจากบ้านกูกูไล่มึงจริงออกไป
เฮ้ยอย่าอ้าว
ออกไป
อ้าว
ออกกูไม่
เอ้ย
ออก
ก็นึกว่าเล่นโหอะไรอ่ะ
ไม่เล่นหรอกมันไม่มีเล่นหรอกอย่าประจาอ่อน ออกไปกูง้อพวกมึงเหรอ
ก็นึกว่าถ่ายคลิป
ออกไปครับออกไปครับไอ้ตีมึงเอาพวกมันเข้าเหรอ
ไอ้กูก็เล่นของกูอย่างนี้อยู่แล้ว
ออกไปจากบ้านกูแค่นั้นพอเก็บของเก็บของอย่าประจาอ่อนขอร้อง
แล้วมึงจะทำไม
ไม่
มึงเก่งเหรอ
ได้เก่งหรอกแต่มึงเข้ามาทำไมอ่ะ
พาน้องมึงเก็บของทำไม
มึงก็เก็บดีแล้วมึงมาเล่นอะไรอ่ะใช้ไฟบ้านกูใหม่อ่ะเปล่า
อยากเล่นอ่ะทำไมอ่ะ
ออกไปออกไปไปเก็บเสื้อผ้า
ยังไงอ่ะ
ไปเก็บเสื้อผ้าไปเก็บเสื้อผ้ามาเก็บมาเก็บ
เก็บหมดแล้วครับ
อย่าติดตลกออกไปกูไล่ออกจริงปากหมาหมาเนี่ยแล้วกูแจ้งบุกรุกได้นะ
มึงก็แจ้งดิมึงก็แจ้งดิครับก็แจ้งดิแจ้งดิ
กูแจ้งความไหม เดี๋ยวกูแจ้งไป
แจ้งเลยมึงแจ้งเลยมึงแจ้งเลยมึงแจ้ง
มึงก็แจ้งดิมึงก็แจ้งดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าโดนตัวกูนะอย่าโดนตัวกูนะกูแจ้งนะ
เลย
มึงก็แจ้งดิ
แจ้งเลยแจ้งเลย
อย่าโดนตัวกูนะ
มึงก็แจ้งดิมาดิ
แจ้งเลยแจ้งเลย
จุด22อยู่ไหนวะกูยิงแม่งกระบาลแยก
มึงยิงดิอ่ะมึงยิงกูสิอ่ะมึงยิงกูสิอ่ะ
อย่า ติดตลกไม่ตลกกูไล่ออกจริงทำมาอะไรอย่าโดนนะโดนกูใส่แล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะออกไปจากบ้านกูเก็บคอม
มาดิ
เก็บคอมเก็บคอมอย่าติดปัญญาเก็บคอมไปเก็บคอม อย่าปากดีมึงอะ
อะไร
มึงทำไมอ่ะ
ฟัง
โอ้ย
มึงโยนกูมากี่ปี
แล้วมึงเกี่ยวกับกูมีเป้
เอาข้าวทุกบาททุกสตางค์ให้กูเลี้ยง
กูอ้วกใส่หน้ามึงได้ไหมกูอ้วกใส่หน้ามึงได้ไหม
กูไม่ให้ กูไม่ให้กูไม่ให้แล้ววัยรุ่น
มึงก็มาดิมึงเก่งนะ
ออกไปจากบ้านกูออกไปจากบ้านกูแค่มองไอ้ตีไล่ดิ
เฮีย
ออกไปควาย
เงียบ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 
กูไม่สนพี่ตีก็
ปากหมาหมาเนี่ย
แค่ชั่ว
โอ้โหอ้าวดราม่านะแฟชั่นนะด่าแฟชั่นนะ
ไม่ได้ด่าครับ
แต่กูถามกูไม่ได้ด่า
ออกไปจากบ้านกูเก็บความออก อะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะ
อย่ามาบุกรุกส่งบุคคลของกูนะ
ออกไปจากบ้านกู
คอมไม่ใช่คอมพี่กู
เออ
ราคาตั้งหลายพัน
มาทงมาถอดอะไร
ออกไปจากบ้านกูออกไปออกไป
เว้ยทำเสียหมดไอ้คอมพี่กูราคาเครื่องหลายพัน
เดี๋ยวกูเก็บของกูเองอะไปอยู่ในรูมึงอะไป
ออกไป
อ๋อไอ้เหี้ยโทรศัพท์กู
อ้าว อ้าวอ้าว
ทำไมอ่ะ
ไอ้
ทำไม
อ้าว
แม่งหน้าจอกูตลอดไอ้โฟน12ด้วยมึง
ของส่วนตัวนะของส่วนตัวนะ
กางเกงกูมึงถอด
เอาถอดได้ก็ได้
อย่าปัญญาถอด
กูอยากได้นะทำไม แข่งเกงตัวนี้กูซื้อใหม่
เสื้อกูซื้อมามึงถอด
ไม่ใช่ครับ
กูซื้อมาให้ครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไป ของมึงอ่ะ
ถอดเสื้อกูซื้อมาครับ
อยากได้นะ
ถอด ของกู
เอาไป
ของไหนกูเอาคืนหมดกูไม่สนหรอก
คิดว่ามึงเก่งไหม
กูไม่ได้เก่งหรอกครับ
มึงก็มาดิ
กูเอาคืนหมดอ่ะ
มึงก็มาดิ
แม่หมวกกูไอ้มาโอ้ยของเล็กน้อย
มึงก็ไปดิมึงก็ไปดิมึงกูง้อออกไปดินี่ของเล็กน้อยกูไม่ได้แคร์หรอกกูอยากเอาคืนอ่ะทำไมอ่ะ
ปากหมาน้องมึง
เสื้อกูโลโก้กูครับโลโก้กู
ไม่ใช่ อะไรมึงดูให้ดีเฮีย
มึงหันหลังดิ
กูไม่หัน
ไปไปไปออกไปออกไปออกไปจากบ้านกูกูขอ
เดี๋ยวกูออกแน่มึงเต็มตัวเลย
อย่าให้กูต้องจบโลเหรอแจ้งนายกลงหัวไหมล่ะ
จบโลอะไรมึงจบโลอะไรมึง
จะจบโลกูไหม
บ้าเกมเหรอมึงบ้าเกมเหรอมึงบ้าเกมเหรอก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิวะ
มึงจบโลกูไหมมึงจบโลกูไหม มึงจบโลกูไหม มึงจบโลกูไหม
มึงมาดิเอามึงก็มาดิมึงก็มาดิ
จบโลกูไหมล่ะจบโลกูไหมล่ะเฮ้ยอย่าลุมนี่เขาชี้ตัวดิ
มึงก็มาดิ เอามึงก็มาดิ
ยังไม่มีบัตรแก๊งอ่ะจบโลกูไหมล่ะ
มึงก็มาดิ
ยาอ่อน
มึงสิปัญญาอ่อนติดเกมมึงอะ
โอ้โห
วาย
ลองกูติดเกมกูไม่ได้เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้สัตว์ ไม่ได้เป็นเวลาว่างครับ
พวกกูเล่นกันนะ
มาดิ
เฮ้ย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 มึงอะไรอ่ะ
กูจะซ่อมคอมทำไมมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อย่าเล่นของมีคม
ของมีคมมาห้ามเล่นมีนาคมมกราคมอ่ะห้ามมึงอะไรมุก มุกโก มุก มุกโก
กูขำให้หน่อยเลยไอ้ไม่มีคนขำกับมึงไง
ไอ้ตีครับ เอาไง วัยรุ่น
ไม่มีมารยาทนะมึงอ่ะ อุ้ยเด็กก็น้ำลาย
เย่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 
เฮ้ยสู้ไม่ได้
มึงเจอกูไหม
กูแบะ
ตัวกูไหมล่ะ
กูไม่เล่นแล้วกับมึงอะ
กูง้อเปล่า อย่าล้อหลังกูนะกูบอกก่อนนะลาที่แล้วล้อหลังกูนี่กูจะใส่ไม่ยั้งอ่ะเอาไงกู ออกไปจากบ้านกูโอ้โหคนหน้าด้านบ้านตัวเองอยู่เปล่า
กูไม่ออก เอาหน้าด้านทำไมมึงเป็นอะ
มึงใจร้อนเกิน
โอ้โห
บ้านเขาเนี่ยเราอยู่ในบ้านเขา
ได้ เลี้ยงยากเลยเนี่ยใครไปขอความช่วยเหลืออย่าช่วยเหลือแม่งมันหน้าตาเงี้ยมีไฝตรงปากเนี่ยมุมปากเนี่ย
แล้วทำไมอะ
อย่าชี้นิ้วบอกมันอย่าชี้มัน
อย่าชี้กูตัด มึงเข้ามาดิกูจกลูกตาให้เลย
ออกไปจากบ้านกู Let's go let's go let's go ปั๊มปั๊ม ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้กูไม่ชอบกูแพ้
เสื้อผ้าออกเสื้อผ้าออก let's go let's go
โอ้ยเจ็บแม่บาลอง
ออกไปออกไปจากบ้านกู ออกไปจากบ้านกู
โอ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรครับ
กูเดินนะไอ้เหี้ยกูเดินนะแล้วมึงทำพี่กูเดินนะ
โอ้เวลาเดินไปหาเกงมึงใส่ก่อนไป
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วมึงทำไมอ่ะ
ยอดหน้าด้วยบาลองเดี๋ยวยอดหน้า
เดี๋ยวกูปาดด้วยแอร์ฟอร์ส
มึงก็มาดิเดี๋ยว
มาดิ
ตะเบะหน้าไอ้สัตว์นี่
ตะเบ้หรอ
กูยันด้วยตีนเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เอาไงอะไร เดี๋ยวแม่งโดนออกไปจากบ้านกูไป ออกไปจากบ้านผมได้แล้วถึงที่ผมจะขอ ออกไปแล้วขับ125ของคุณออกไป
เอากลับไปเอาผมกลับมาแล้วครับ มึงตัวกูเปล่า
ไม่ตัวหรอ
เออไม่ตัว
เอาไปจากบ้านผมออกไปเฮ้ยเฮ้ยเป็นตู้เย็นบ้านกู
เอากูจะมาเอาขนมของกูอีก
เฮ้ยมึงแช่ไปอ่ะ
ไม่อ่ะทำไม ทำไม
มึงดูโดซีนี่
อ้าวแล้วเป็น
โอ้โหหนักเลยนะแก๊งมึงกับคุมไม่อยู่แก๊งมึงกับคุมไม่อยู่
เอาขอโทษผมไม่รู้มันมาหลายคนผมก็คุมไม่อยู่หรอก
คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ตีได้มันด่ามันสักคำหนึ่งเจ็บเจ็บขอหน่อยเจ็บเจ็บ
ออกไปนะ
โอ้โหยูยอนนะ จำกูไว้นะกูไม่ได้แคร์คนอย่างพวกมึง
มึงคิดว่ากูแคร์มึงไหม
ไอ้เศษใยมนุษย์
ชี้หน้ากูนะ
มึงอย่ามาชี้หน้ากู
อย่ามาชี้ มึงเป็นพระเจ้าเลยขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก
อย่า เอากูไหมนะ
กลับบ้าน
ก็ครับมันก็รออยู่เนี่ย
ไปกลับไป
แล้วกางเกงก็ไม่มีจะทำยังไงเนี่ย
มึงน่ะใส่ของเขามา
มึงใครเลือกเข้ามาเหมือนกันไอ้สัส
เอาไปเอาไปจากบ้านกูไปครับไม่ได้แคร์
ต่อยหน้าแม่งทีดีวะร้อนอยาก
ไม่ได้แคร์แล้วกูไม่ได้ง้อด้วย
เก็บคอมาไหน
เก็บออกไป
จบแค่นั้น
ไปไปพี่น้องกูเนี่ยออกไปจากบ้านกูพี่
เอาของมึงไปก่อน ของมึงถอดง่ายเดี๋ยวกูมาเก็บของกูเอง
เออเดี๋ยวกูมาของมึงเดี๋ยวกูเก็บเองเหมือนกัน
มึงจะตีกับกูใช่ไหม มึงจะตีกับกูใช่ไหมกูถาม
เออเห็นไหมไม่จะไม่อะไรนี้ก็เลยอะไรอะไรอะไร
ทำไม
ป่า
อะไรพี่น้องกัน
ไม่หงอนะกูบอกก่อนนะกูไม่ได้
อะไรคือไม่หงอครับอะไรคือไม่หงอ
มึงเอากูไม่ได้
เฮ้ยไอ้หัวทองมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเลยไหม
มึงเฟี้ยอะไรนางหมา
เอ้าไอ้หนังเป็ด สัตว์ไก่ เม็ดเต็มตัวไอ้สตีนนี่
ด่าแรงไปเปล่า
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
เก็บเก็บเก็บออกกูจะได้ไปหาหลับหานอนกูไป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 
มึงก็ไปนอนดิกูไปขวางหมอนแล้วไง
มึงบอกมันอยากหาเวลาหลับหาเวลานอนที่บอกมันไปซื้อยาแต่ผมมาสั่งหัวมันดิหัวไม่คนแตกปลายเลย
เหี้ยมึงใช้น้ำหอมดีอของพี่มึงทำไมไม่ซื้อเองเหรอ
Let's go คำพูดสักหนึ่งนะ
ไอ้หน้าหมา
ว่าพึ่งพาใส่มึงไม่ได้กูต้องลงมือเองว่ะเฮ้ยมึงละลอยออกไป
กูมาเก็บของ
เก็บของเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเก็บของมึง มึงมาตีเพื่ออะไรอ่ะถ้ามึงไปเท้าเขาของมึงรักมึงทำไง ฮะ
เรื่องก็ของ
เอาต่อ
อ้าวล้อเลียนนี่ เออ นั่นแหละจะจบ
ออกไปได้ดี ออกไปได้ดี
พี่เดียวขอโทษ
ขอเองโชคดีนะ แต่เส้นทางนี่เองเลือกนะขอโทษปัญญาอ่อน
มึงเล่นเหรอมึงเล่นเหรอ
มึงเล่นเหรอ มึงเลย จริง เอางี้เอากูพูดดีๆนะ ออกไปจากบ้านกูแค่นั้นบอก
เออกูออกอยู่แล้วแหละบ้านมึงอ่ะ
อันนี้คุยง่ายๆนะ
เออกูรู้เออ
ไปต้องไป
เออเดี๋ยวออกอะไรนั่นเนี่ย
ก็
พูดคำเดียวก็รู้เรื่องแล้วป่ะ
ไม่รู้อ่ะถ้ารู้เองออกไปตั้งนานแล้ว
มึงก็พยายามใส่มันหน่อยถ้าใส่ไม่ได้
ไม่ได้
นี่ เตะหน้าคนคู่ขาวเนี่ยอ้วนเนี่ย มาดิ
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยมึงเอากูไหมมึงเอากูไหม
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนโอเค
มึงแม่งโคตรติ๋มเลยว่ะโบ
ใครว่ากูติ๋มผมไม่ได้ติ๋มนะเพื่อนผมไม่ได้ติ๋มนะ
อะไร กูขอได้ไหมขอเดียวได้ไหมมึงสองตัว
ฮะขอเดียวแต่มึงสองตัวอะไรมึงไออะไรมึง
มึงสอง มึงสองตัวเข้ามาทีละคน
ไอ้มึงก่อน
เอาพี่ก่อนเลย
ใส่รองเท้าอยู่ เหมือนเกย์ยังไงไม่รู้เนี่ย กูนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันมาแล้วมาแล้ว
อะไร
ไปไปไป อย่าแอคอย่า ไป
ไอ้ไปเก็บของมันจะได้กลับบ้านกูเบื่อที่หน้ามันมา
กูก็รอมึงเนี่ยพี่
มึงจะไปไหน มึงไม่มีมารยาทนะมึงอ่ะ
รู้ลั่นแล้ว
เออ เออ
อะไรเนี่ย
มึงไม่ใช่น้องกูมึงเลิกกูขอเข้าบ้านเถอะ
ได้มึงเข้าบ้านกู
พี่
พี่
ผมมาเดี๋ยวมา
มึงเก๋าอ่ะมึงเก๋าเหรอ มึงเก๋ามึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าใช่บ้านกูเหรอ มึงเก๋า
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
มึงเก๋าอะไร
มึงเก่าอะไร
ผมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกไปจากบ้านกู
โอเคโอเค
ออกไป
ไป เก็บของเก็บข้าวของมึงออกไปด้วยกูเกลียดที่หน้ามึง
เดี๋ยวผมมาเก็บได้
ออกไป
ไป
นี่เพื่อนกูนี่เพื่อนกูนี่เพื่อนกู
ไปไปไปกันสตีน
ไปออกไป
ไป
กูขอเสื้อคืน
พี่อย่าร้อง
กูขอเสื้อคืนด้วย
เอาเสื้อขึ้นมา
ถอดเสื้อกูขอเสื้อกูคืน
เอาเสื้อขึ้นมา
ไปขับออกไป
ไป
พี่ผม
ไป
ไป
ปล่อยมันปล่อยมันเพื่อนขับออกไป
ไป
กูขอเสื้อกูคืน
มึงกลับบ้านมึงไปกูได้เข้าบ้านแล้วแค่นั้นน่ะ
ออกไปจากบ้านกู
แล้วมึงอย่ามาเรียกกูว่าพี่ต่อไป
ไม่ต้องมาอย่าให้กูเห็นหน้าอีก ออกไปอันนี้เพื่อนกูตลอดกาลและนานเทิน
โอเคพี่
ไป
ไป
ไปพี่ไปเย็น
ไม่ล้อมไม่ล้อมออกไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออกไปจากบ้านกูนะอย่าให้เข้ามาอีก มึงออกไป
มึงไม่ได้เก่ง
เออ อันนี้
แค่นั้นแหละเพื่อน
ขอให้หมาลงโทษแม่งอย่างหนักให้แม่งโดนจับ
ให้แม่งโดนจับแม่งโดน
ไปตีเข้าบ้านมึงเป็นเพื่อนกูอยู่ไหมเนี่ย
ใช่เพื่อน
แล้วมึงด่ากูทำไม
ขอโทษ ขอโทษจริง
เดี๋ยวเพื่อน